สวัสดีครับ วันนี้เราอยู่กับนี่ครับ Toyota นะฮะ Fortuner ติดตั้งกันรอยท้ายนะครับ เป็นแบบโครเมียมนะครับ ตัดด้วยดำนะครับ มาดูกันนะครับว่ากันรอยท้าย อันนี้มีประโยชน์นะครับ ในส่วนของการรอยฝาท้ายนะครับ ไม่ให้เกิดขนแมว ไม่ให้เกิดรอยขีดข่วนนะฮะสำหรับตัวนี้จะเป็นตัวยาวนะฮะ ปิดด้านข้างนะครับ ลากยาวมาคุมถึงด้านล่างนี้เลยนะครับ นี่ฮะ ยาวมาเลยนะครับ มาถึงด้านนี้นะฮะ นี่ครับ ขึ้นปีกคุมมาถึงข้างบนนี้เลยนะครับ กดเส้นนะครับ ตัดลายสวยๆแบบนี้ฮะ ลากยาวมานะครับ ตรงนี้เป็นเพจอลูมิเนียมนะครับ มีตัวหนังสือคำว่า Fortuner นะฮะ สวยงามแบบนี้ฮะ เดี๋ยวจะเปิดฝาท้ายให้นะครับ นี่ครับ พอเราเปิดฝาท้ายเราจะเห็นว่าตัวนี้ ปีกของเขาจะขึ้นมาคุมถึงด้านนี้เลยนะครับ ใต้หัวน็อตนี้นะฮะ นี่ฮะ สวยงามเลยนะครับ กันรอยได้จริงๆนะครับ มีประโยชน์นะครับสำหรับตัวนี้ สำหรับลูกค้าท่านใดนะครับที่ใช้ Fortuner อยู่นะฮะ สนใจที่จะติดตั้งตัวกันรอยท้ายแบบนี้นะฮะ สามารถสอบถามเพิ่มเติมได้นะครับในช่องทาง Facebook Fanpage แต่งรถน้าแด่มเพชรบูรณ์นะครับ โอเคนะฮะสำหรับคลิปนี้ลากันไปก่อนนะครับ แนะนำเพียงเท่านี้ สวัสดีครับ